คุณจำกัดความของคำว่ารีโนเวทไว้ยังไงบ้างครับ ซ่อมบ้าน ปรับปรุงบ้าน ต่อเติมบ้าน อยากให้ลองจินตนาการว่าบ้านคือคนคนหนึ่งครับ บ้านที่เก่าก็เหมือนคนที่ป่วยใกล้ตาย ถ้าอยากจะทำการรักษา เราใช้วิธีอาบน้ำทาแป้ง เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา เขาอาจจะดูดีขึ้นนะครับ แต่คิดว่าเขาหายแล้วหรือเปล่า ผมเชื่อว่าทุกท่านมีคำตอบในใจ แต่วิธีที่ Bangkok Asset ใช้รักษา เราต้องการให้คนคนหนึ่งนั้นใช้ชีวิตต่อได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ดูสดชื่นขึ้น แต่ระบบภายในร่างกายยังคงป่วยอยู่ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการรักษาคนแล้ว สิ่งที่เราทำกับตัวบ้านคือ การปลูกถ่ายอวัยวะครับ เวลาที่คนอาศัยอยู่ที่บ้านตัวเองมาเป็นเวลานานแล้วเกิดอยากจะรีโนเวทบ้านขึ้นมา หลักๆก็เพื่อจะปรับปรุงให้บ้านของตัวเองนั้นดูใหม่ขึ้น แปลกตาขึ้น สวยขึ้น เพื่อที่จะอยู่อาศัยต่อไปกับทัศนวิสัยที่ดูดีขึ้น แต่ได้บ้านหลังเดิม แต่ในมุมที่ทำเพื่อส่งมอบให้ลูกค้า มันมีจุดที่ต่างกันอยู่นิดนึงครับ เพราะการขายบ้านจะต้องเข้าใจว่าผู้ที่มาซื้อใหม่นั้น ต้องการบ้านสภาพดี เพื่อที่จะได้อยู่ได้ยาวๆ และหากเกิดปัญหาอะไรก็ตามเกี่ยวกับบ้านที่เพิ่งซื้อไปนั้น มันจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจพอสมควรเลยครับ การรีโนเวทบ้านจึงเป็นวิธีที่เราต้องมาหาคำตอบกันจริงๆแล้วว่า รีโนเวทเพื่ออะไร เวลาเราได้เข้ามาสำรวจบ้านในตอนที่เป็นสภาพเดิมๆนั้น ก็เข้าใจได้เลยครับว่า บ้านแต่ละหลังก็จะมีช่วงระยะเวลาผ่านความทรงจำกับเจ้าของเก่า กับครอบครัวเดิมๆที่เคยได้อยู่อาศัยที่นี่มาเป็นระยะเวลาพอสมควร หลักฐานก็ดูได้จากสภาพของตัวบ้านครับ ยิ่งบางหลังอาจจะเสียหายเกินกว่าที่จะเป็นความสุขของผู้อยู่อาศัยเดิมแล้ว พวกเรา Bangkok Asset มองข้ามจุดนี้ไปไม่ได้ครับ เพราะการรีโนเวทบ้านที่เราตั้งใจไว้ ต้องไม่ใช่แค่ดูสวยอย่างเดียว มันต้องอยู่อาศัยได้จริง ใช้งานได้จริง และต้องพร้อมที่จะเก็บความทรงจำใหม่ๆ กับผู้ที่เข้ามาอยู่ใหม่ต่อไปได้อีกนาน งานระบบต่างๆ เช่น ไฟฟ้า ประปา สุขาภิบาล คืออวัยวะภายในสำคัญของตัวบ้านครับ หลังที่เก่ามากๆ เราก็ต้องเปลี่ยน ซึ่งอาจจะเริ่มจากการเอาออกทั้งหมด และถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ ก็ต้องใช้เวลารื้อกันพอสมควร ถึงจะต้องขุดใต้ดินก็ต้องทำครับ จริงๆ มันมีโอกาสแทบจะ 50-50 เลยครับ ที่เราจะเจอบ้านที่ต้องทำใหม่ทุกระบบเลยแบบนี้ เรื่องนี้ต้องให้ทีมช่างที่เชี่ยวชาญจริงๆ เข้ามาทำ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่ใครๆ ก็ทำได้ เคสมันจะคนละระดับกับการเปลี่ยนหลอดไฟหรือซ่อมก๊อกน้ำเลย อย่างระบบไฟฟ้าที่ Bangkok Asset ทำนั้น บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งจากของเดิมไปด้วยครับ เพราะบางครั้งเวลาที่เรารีโนเวทบ้าน เราจะมีการเปลี่ยนฟังก์ชันของห้องต่างๆ ตำแหน่งของไฟบางทีก็จะย้ายไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับฟังก์ชันใหม่มากกว่า ซึ่งภายหลังก็จะมีการ test ปิดท้ายด้วยว่าใช้ได้จริงๆ ส่วนระบบประปากับระบบสุขาภิบาลสามารถทำควบคู่กันได้ครับ หลักๆแล้วจะเป็นเรื่องของการเดินท่อประปาทั้งภายในและภายนอกของตัวบ้าน แต่บางทีถ้าเราเจอท่อหลักที่ยังใช้ได้อยู่ ก็ต้องไล่เช็คการรั่วทุกจุด โดยเฉพาะตามข้อต่อต่างๆ แต่ก็จะมีบางหลังที่ตำแหน่งของโถสุขภัณฑ์ตำแหน่งอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ เราก็ขยับให้ถูกสุขลักษณะครับ ที่สำคัญพวกถังน้ำดีที่จะฝังอยู่ใต้ดิน หลังไหนที่ไม่ไหวจริงๆ เราก็เปลี่ยนครับ สุดท้ายก็จะเป็นการเทสระบบน้ำในบ้าน อุปกรณ์สำคัญเลยก็คือ เครื่องปั๊มแรงดัน ซึ่งมันจะบอกได้เลยครับว่าจุดไหนที่รั่วหรือผิดปกติ ก็สามารถทำให้แก้ไขได้ถูกจุดและก็ทันทีครับ
ก็เราไล่ test ระบบเช็คทั้งหมดว่าที่เราเดินไว้ว่ามันรั่วไหม
แล้วผลออกมาเป็นไงบ้างครับช่าง
ก็มาตามเนี้ย
ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะช่างนะ
ใช่
อืม
หลังจากปลูกถ่ายอวัยวะภายในของบ้านเราเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมกันบ้างครับ สำหรับการแปลงโฉมของตัวบ้าน เรื่องนี้เรามีดีไซเนอร์เป็นผู้ออกแบบครับ บางหลังที่เราเจออาจจะมีรูปแบบที่ดูโบราณเกินไปแล้วสำหรับยุคนี้ โจทย์นี้ถือว่าเป็นความท้าทายของเราไม่น้อยเลย ส่วนหลังนี้จะมี signature ที่เป็นคานบริเวณฝั่งหน้าบ้าน ซึ่งเราจะเก็บไว้ครับ เพราะเรายังรู้สึกว่ามันมีดีไซน์ที่สวยอยู่เลย แม้จะทำไว้นานแล้วก็ตาม แล้วพวก decorate ต่างๆ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนใหม่ให้เข้ากับยุคปัจจุบันมากขึ้น Mood and Tone ของบ้านจะมีความร่วมสมัยไม่ตกยุค โดยเราจะคิดเผื่อให้ผู้ที่เข้ามาอยู่ใหม่เหมือนกันครับ ว่าจะต้องสามารถ match กับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ง่าย และฟังก์ชันไม่ว่าจะจากในตัวบ้าน หรือรอบๆพื้นที่ตัวบ้านก็ตาม จะใช้งานได้ง่าย ไม่ซับซ้อนแบบบ้านสมัยก่อนครับ ถ้าเป็นบ้านที่เก่าแก่มากๆ ก็เหมือนได้ถูกลดช่วงวัยให้กลับมาหนุ่มและแข็งแรงอีกครั้ง พร้อมที่จะโอบรับครอบครัวใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ได้เต็มที่อีกครั้ง และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำดีๆของเจ้าของใหม่ สำหรับเรา Bangkok Asset แล้ว ความหมายของคำว่ารีโนเวทเป็นแบบนี้แหละครับ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ